ถ่ายลูกไก่ไข่ให้ดูทุกวันครับ ที่ว่าตัดปากแล้วอายุ1 เดือนเนี่ยครับ ถ่ายให้ดูทุกวันเลยนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับ ใช้เครื่องตัดเลยใช้เครื่องตัดปากเลย นี่ตัวแบบนี้ละ อ้วนกินอาหารอ้วน ทำวัคซีน มาเร็กนะครับตอนเกิด นิวคาสเซิลหลอดลมอักเสบ กัมโบโร ลาโซตา วัคซีนโรคบิด นะครับ ทำ5 อย่างแล้ว5 โรค ถอดรองเท้าเข้าเลย เราไปเดินที่อื่นมา เราถอดรองเท้าเข้าเลย เหยียบขี้ไก่